รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับรายการพลังงานวันนี้กับดิฉันสจีพรหริพงศ์ค่ะ วันนี้มาพร้อมกับสาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงาน ซึ่งเรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันเป็นประจำทุกวันพุธ 10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 9 กด 30 ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ รายการของเรามีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝาก ไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ไปชมความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานที่น่าสนใจ จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยช็อปพร้อมชาร์จ ที่กฟผ.จับมือศูนย์การค้าในเครือ MBK เปิดให้บริการสถานี Elex by EGAT The Nine Center พระราม 9 จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมกันค่ะ คุณวริศ รัตนชื่น ผู้ช่วยผู้ว่าการวิจัยนวัตกรรมและพัฒนาธุรกิจในฐานะ Project Management Office การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.พร้อมด้วยคุณพิทยา อินพิรม ผู้จัดการทั่วไปบริษัท The Nine Center จำกัด ร่วมเปิดให้บริการสถานีชาร์จ Elex by EGAT ที่ศูนย์การค้า The Nine Center พระราม 9 กรุงเทพมหานครค่ะ เพื่อเป็นการรองรับกลุ่มลูกค้าธุรกิจในเครือ MBK และกลุ่มผู้ใช้ EV แบบ Lifestyle Charge and Shop ให้ลูกค้านะคะสามารถชาร์จรถระหว่างช้อปปิ้งภายในศูนย์การค้าได้ค่ะ โดยสถานีแห่งนี้นะคะประกอบไปด้วยเครื่องชาร์จ ความเร็วปกติ AC Normal Charge ขนาด 22 กิโลวัตต์ 2 หัวชาร์จ ติดตั้งที่บริเวณด้านข้างถนนพระราม 9 ซอย 41 ค่ะที่ผ่านมาค่ะ กฟผ.ร่วมกับศูนย์การค้าในเครือ MBK เปิดให้บริการสถานีชาร์จ Elex by EGAT แล้วที่ศูนย์การค้า Paradise Park และศูนย์การค้า The Nine Center ติวานนท์ค่ะ ผู้สนใจนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.elexaev.com Facebook Fanpage Elexa EV Society Z หรือ Line OA ที่ @ElexaEV หรือโทรนะคะ 021143350 และ MBK Contact Center 1285 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะข่าวแวดวง EV จากกฟผ.ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปต่อกันด้วย Charge and Relax Hole in One ที่กฟผ.ได้จับมือร่วมกับบางกอกกอล์ฟคลับให้ผู้ที่ใช้งานบริการสนามกอล์ฟนะคะ ได้ชาร์จรถยนต์ไปด้วยในขณะที่พักผ่อนน่าสนใจใช่ไหมคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมกันค่ะคุณวริศ รัตนชื่น ผู้ช่วยผู้ว่าการวิจัยนวัตกรรม และพัฒนาธุรกิจในฐานะ Project Management Office การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.พร้อมด้วยคุณเกียรติศักดิ์ เกตสิริ ผู้จัดการทั่วไปสนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับภายใต้บริษัท MBK Enterprise จำกัด ธุรกิจในเครือ MBK ค่ะ ร่วมเปิดให้บริการสถานีชาร์จ Erect by EGAT ที่สนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับ จังหวัดปทุมธานี รองรับไลฟ์สไตล์ Charge and Relax ค่ะ ซึ่งเป็นการชาร์จรถ EV ได้พร้อมกับการผ่อนคลายไปกับกิจกรรมที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าชาร์จแบตรถ EV ได้อย่างมั่นใจในขณะตีกอล์ฟ โดยสถานีแห่งนี้จะประกอบด้วยเครื่องชาร์จแบบความเร็วปกติ หรือ AC Normal Charge ขนาด 22 กิโลวัตต์ 2 หัวชาร์จ ที่ผ่านมากฟผ.ร่วมกับสนามกอล์ฟในเครือ MBK เปิดให้บริการสถานีชาร์จ Erect by EGAT แล้ว ที่สนามกอล์ฟ พริเวอร์เดลกอล์ฟคลับ จังหวัดปทุมธานี และภายในปี 2566 นี้จะเปิดร่วมกันอีกที่สนามกอล์ฟล็อกปาล์มกอล์ฟคลับ จังหวัดภูเก็ตค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ทางเว็บไซต์กับ www.elexaev.com Facebook Fanpage Elexa EV Society หรือ Line OA ที่ @ElexaEV และโทร 02-114-3350 ที่ขึ้นตรงด้านหน้าจอนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะไปชมความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานที่น่าสนใจจากบ้านปูพาวเวอร์หรือ BPP เพิ่มกำลังผลิตไฟฟ้าเป็น 2 เท่าในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เข้าลงทุนใน Temple 2 โรงไฟฟ้าก๊าซเทคโนโลยี CCGT พร้อมรับรู้รายได้ทันที น่าสนใจและน่าติดตามมากค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมค่ะ บริษัทบ้านปูพาวเวอร์จำกัดมหาชน หรือ BPP ได้เข้าซื้อบริษัท CXA Temple 2 Holdco LLC ซึ่งเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ Temple 2 ขนาด 755 เมกะวัตต์ รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ การเข้าซื้อกิจการของโรงไฟฟ้าที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วครั้งนี้ ส่งผลให้ BPP มีโอกาสเติบโตอย่างโดดเด่นในสหรัฐอเมริกา เนื่องจากได้รับประโยชน์จากการผสานพลังร่วมกับโรงไฟฟ้า Temple One ซึ่งมีอยู่เดิมแล้วนะคะด้านคุณกิรณะ ลิมปะพยอม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูพาวเวอร์จำกัดมหาชน กล่าวว่าการลงทุนในครั้งนี้สอดคล้องกับกลยุทธ์ Greener and Smarter ของ BPP นับเป็นก้าวสำคัญในการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องในประเทศยุทธศาสตร์ ทั้งยังเป็นการต่อยอดระบบนิเวศทางธุรกิจของ BPP ซึ่งปัจจุบันนะคะกำลังขยายไปยังหน่วยธุรกิจอื่นๆ ตลอดห่วงโซ่คุณค่าทั้งหมดในตลาดสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งรวมถึงโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ Temple One ตลาดซื้อขายไฟฟ้าเสรี ERCOT Electric Reliability Council of Texas ซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 ผู้นำของตลาดซื้อขายไฟฟ้าที่มีอัตราการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังรวมไปถึงการขายไฟฟ้าให้กับลูกค้าครัวเรือนอีกด้วย การลงทุนครั้งนี้คาดว่าจะรับรู้รายได้ภายในไตรมาส 3 ของปี 2566 ค่ะ ทั้งนี้ BPP ยังคงมุ่งมั่นแสวงหาโอกาสการลงทุนในโรงไฟฟ้าที่ใช้เทคโนโลยีเฮเล่ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เดินหน้าขยายกำลังการผลิตสู่เป้าหมาย 5,300 เมกะวัตต์ภายในปี 2568 ค่ะ สนับสนุนรายการโดย 45 ปี ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ ค่ะคุณผู้ชมคะไปต่อกันด้วยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะคะหรือว่าสกสว จับมือกับหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หรือบพข.สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือสนช.
สถาบันยานยนต์ หรือสยยนะคะ และสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย EVAT ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับการพัฒนาและยกระดับผู้ประกอบการยานยนต์ ไปสู่เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ด้วยวิทยาศาสตร์ การวิจัย และนวัตกรรม หรือววน.จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมค่ะ
รองศาสตราจารย์ ดร.พงษ์พันธ์ แก้วตาทิพย์ รองผู้อำนวยการสกสว รองศาสตราจารย์ ดร.สิรี ชัยเสรี ผู้อำนวยการ บพข.คุณวิเชียร สุขสร้อย รองผู้อำนวยการด้านเศรษฐกิจและสังคม สนช.ดร.เกรียงศักดิ์ วงศ์พร้อมรัตน์ ผู้อำนวยการ สยย.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มัณฑนา รังสิโยภาส เลขาธิการ EVAT ผู้บริหารบริษัทยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน รองศาสตราจารย์ ดร.พงษ์พันธ์ แก้วตาทิพย์ เปิดเผยว่า ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตและส่งออกยานยนต์อันดับ 10 ของโลก อันดับ 1 ของอาเซียน ที่มีจุดแข็งในเรื่องของ supply chain ของชิ้นส่วนยานยนต์ และความชำนาญในการผลิต ซึ่งเป็นโอกาสที่ประเทศไทยนะคะจะช่วงชิงความได้เปรียบในการเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของโลกค่ะ ความร่วมมือกับทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมไปถึงภาควิชาการ จึงมีความจำเป็นที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการ สามารถเปลี่ยนผ่านสู่เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ สามารถพึ่งพาตนเอง และแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้สามารถเปลี่ยนไปสู่อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ รวมถึงการสร้างโอกาสในการพัฒนาศักยภาพการผลิตตลอดจนผลักดันให้ผู้ประกอบการสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่แข่งขันได้ในตลาดอย่างยั่งยืนค่ะ ด้วยการใช้วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตต่อไป ด้านดร.ณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและกรรมการและเลขานุการร่วมคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติกล่าวว่า ในปีคศ 2022 ไทยผลิตรถยนต์ 1.88 ล้านคัน มากเป็นอันดับ 10 ของโลก แบ่งเป็นผลิตเพื่อใช้ในประเทศ 0.85 ล้านคัน ส่งออก 1 ล้านคันคาดว่าในปีคศ 2023 นี้นะคะ ประเทศไทยจะสามารถผลิตรถยนต์ได้ 1.95 ล้านคัน แบ่งเป็นการตลาดในประเทศ 0.90 ล้านคัน ส่งออก 1.05 ล้านคัน การกำหนดนโยบายรัฐอย่างมีทิศทาง ช่วยส่งเสริมผู้ผลิตยานยนต์จากทุกประเทศได้อย่างเสมอภาค อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง ด้วยการใช้ความเข้มแข็งต่อยอดสิ่งใหม่ๆ จากการทำวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย สร้างความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการและนักวิจัยอย่างใกล้ชิด ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการร่วมมือพัฒนาและต่อยอดเทคโนโลยีอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยต่อไปได้ในอนาคตค่ะ
คุณผู้ชมคะไปชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะคะ ที่แวดวงพลังงานที่น่าสนใจจากสนพ.ที่ได้ชี้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพตลาดโลก มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น 0.01 บาทต่อลิตรค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมกันค่ะ
สนพ.ชี้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพตลาดโลก มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น 0.01 บาทต่อลิตร คุณวัฒนพงษ์คุโรวาท ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.เผยถึงสถานการณ์ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพว่า ราคาน้ำมันไบโอดีเซล อ้างอิงเฉลี่ยระหว่างวันที่ 3-9 กรกฎาคม 2566 อยู่ที่ 33.67 บาทต่อลิตร เพิ่มขึ้น 0.01 บาทต่อลิตรจากสัปดาห์ก่อน จากสถานการณ์ราคาผลปาล์มน้ำมัน ณ วันที่ 26 ถึง 30 มิถุนายน 2566 เฉลี่ยอยู่ที่ 5.50 ถึง 6 บาทต่อกิโลกรัม ขณะนี้ราคาน้ำมันปาล์มดิบในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ 27.91 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อน 0.20 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ โดยปริมาณสต็อกน้ำมันปาล์มดิบณสิ้นเดือนพฤษภาคม 2566 อยู่ที่ประมาณ 245,677 ตัน ส่วนสต็อกน้ำมันไบโอดีเซล B100 ณ สิ้นเดือนเมษายน 2566 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 74.70 ล้านลิตรค่ะ ภาพรวมสถานการณ์การผลิตปาล์มน้ำมันในปี 2566 นี้ มีเนื้อที่ให้ผลผลิตอยู่ที่ 5.81 ล้านไร่ เดือนพฤษภาคม 2566 มีอัตราสกัดน้ำมันเฉลี่ยร้อยละ 17.41 มีผลผลิตน้ำมันปาล์มดิบอยู่ที่ 254,822 ตัน คิดเป็นน้ำมันปาล์มดิบ 3 ตันต่อไร่ และมีการส่งออก CPO ประมาณ 44,401 ตัน โดยมีความต้องการใช้ในประเทศด้านบริโภคและอุตสาหกรรมอื่น 106,261 ตัน และความต้องการใช้ในประเทศด้านน้ำมันไบโอดีเซล 84,090 ตันค่ะ ข้อมูลปริมาณการใช้ในเดือนเมษายน 2566 นะคะ พบว่ามีการใช้น้ำมันดีเซลประมาณ 65.10 ล้านลิตรต่อวัน ส่วนปริมาณใช้น้ำมันไบโอดีเซล B100 เท่ากับ 4.46 ล้านลิตรต่อวันค่ะ และมีปริมาณการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลประมาณ 4.26 ล้านลิตรต่อวัน สำหรับราคาเอทานอลของไทย อ้างอิงในเดือนกรกฎาคม 2566 อยู่ที่ 29.10 บาทต่อลิตร ซึ่งราคาเปลี่ยนแปลงจากเดือนก่อน 0.09 บาทต่อลิตร จากราคามันสำปะหลังในประเทศที่ปรับเพิ่มขึ้น เนื่องจากปริมาณมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตเอทานอลสู่ตลาดลดลง และตามความต้องการนำเข้าจากจีน ซึ่งเป็นตลาดหลักนะคะ อีกทั้งราคากากน้ำตาลก็ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูง ซึ่งปัจจุบันมีโรงงานเอทานอลที่ผลิตเพื่อจำหน่ายเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงจำนวน 27 โรง กำลังการผลิตติดตั้งรวม 6.57 ล้านลิตรต่อวัน โดยผลิตจริงในเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ 2.77 ล้านลิตรต่อวัน มีปริมาณการใช้เอทานอลในภาคเชื้อเพลิงเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ 3.58 ล้านลิตรต่อวัน อย่างไรก็ตาม สนภ.จะติดตามสถานการณ์ราคาไบโอดีเซลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ราคาเชื้อเพลิงชีวภาพ สะท้อนกับสถานการณ์ปัจจุบัน และเป็นธรรมกับทุกภาคส่วนต่อไปค่ะ
สนับสนุนรายการโดย 45 ปี ปตท. จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ คุณผู้ชมคะ ไปชมความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานที่น่าสนใจจาก EGCO Group ค่ะ ที่ได้ต้อนรับคณะผู้ถือหุ้น เยี่ยมชมโรงไฟฟ้าบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ตอกย้ำถึงความมั่นใจต่อการดำเนินธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ และจะน่าสนใจขนาดไหนนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ
คุณเทพรัตน์ เทพพิทักษ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ EGCO Group เปิดเผยว่า ความร่วมมือระหว่าง EGCO Group ที่มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจผลิตไฟฟ้ามากว่า 31 ปี และ BIG ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมก๊าซอุตสาหกรรม และไฮโดรเจนเชิงพาณิชย์มากว่า 35 ปี จะช่วยผลักดันเป้าหมายการมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำค่ะ ทั้งนี้ EGCO Group จะนำผลการศึกษาจากความร่วมมือครั้งนี้ไปประยุกต์ใช้ในโครงการผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์เชื้อเพลิงจากไฮโดรเจน รวมถึงการใช้เทคโนโลยีพลังงานสะอาดในกลุ่ม
เอ็กโก
เพื่อส่งเสริมให้การผลิตไฟฟ้าด้วยเชื้อเพลิงทางเลือกและเทคโนโลยีที่ทันสมัยซึ่งช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้านคุณปิยบุตรจารุเพ็ญกรรมการผู้จัดการ BIG เปิดเผยว่า BIG เชื่อมั่นว่าการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศได้นั้นก๊าซไฮโดรเจนจะเข้ามามีส่วนสำคัญ BIG เชื่อมั่นว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นการผสานความเชี่ยวชาญของทั้งสององค์กรเพื่อพัฒนาธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมไฟฟ้าไปสู่เป้าหมายสังคมคาร์บอนต่ำได้อย่างยั่งยืนค่ะ
คุณผู้ชมคะ Gulf Sparks Smiles มอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชนปี 3 หน่วยที่ 3 ลงพื้นที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมค่ะ
บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน หรือ Gulf ร่วมมือกับคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เดินหน้าออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ Gulf Spark Smiles มอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชน ปีที่ 3 ต่อเนื่องเป็นหน่วยที่ 3 ของปีค่ะ โดยครั้งนี้ได้ลงพื้นที่ออกหน่วยในต่างจังหวัดเป็นครั้งแรก ณ ชุมชนแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เพื่อยกระดับความช่วยเหลือไปสู่พื้นที่ห่างไกลมากยิ่งขึ้น ตามเป้าหมายของโครงการที่จะสร้างโอกาสการเข้าถึงความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขได้อย่างเท่าเทียมและยั่งยืนค่ะ อาจารย์ทันตแพทย์ ดร.ณัฐวุฒิ คุตเทพ รองคณบดีฝ่ายกายภาพ คณะทันตะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่าได้รับระบบดิจิทัลมาใช้ร่วมกับการรักษาทันตกรรม โดยนำเครื่องสแกนฟันในช่องปาก ระบบ 3 มิติ เพื่อใส่ฟันเทียมให้คนไข้ มาช่วยรักษาปัญหาสุขภาพช่องปากให้กับประชาชน ในพื้นที่ห่างไกล และกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางมาหาทันตแพทย์ได้ทันตแพทย์หญิงสุวรรณาสมทวิน ทันตแพทย์จิตอาสา จากสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีกล่าวว่า ทันตแพทย์อาสาที่มาร่วมเข้าโครงการ มีทั้งที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร และจากเครือข่ายในจังหวัดสระบุรี ซึ่งปัจจุบันนะคะกำลังของทันตบุคลากรภาครัฐมีไม่เพียงพอ ประชาชนไปโรงพยาบาลต้องรอคิวค่อนข้างนาน ทางด้านทันตแพทย์ชยุทธคงคาเพชร ทันตแพทย์จิตอาสากล่าวว่าการลงพื้นที่ต่างจังหวัดทำให้ได้เจอกับคนไข้ที่หลากหลายมากขึ้น นอกเหนือจากการช่วยรักษาผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสแล้ว ยังทำให้ได้รับความรู้มากขึ้นด้วย โครงการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ GULF Spark Smiles จะให้บริการตรวจรักษาปัญหาสุขภาพช่องปากในเบื้องต้น อาทิ อุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน เคลือบฟลูออไรด์และเอ็กซเรย์ค่ะ รวมไปถึงทันตกรรมที่ซับซ้อนอย่างการผ่าฟันคุด ซึ่งการออกหน่วยในครั้งนี้นะคะ ได้ให้บริการคนไข้ในชุมชนแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ไปมากกว่า 700 เคส ในระยะเวลาการออกหน่วยรวม 2 วัน นอกจากนี้ยังมีพนักงาน GULF เป็นอาสาสมัครในการช่วยลงทะเบียน วัดความดัน และอำนวยความสะดวกผู้มารับบริการ โดยการออกหน่วยครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในวันที่ 20 ถึง 21 ตุลาคม 2566 ณ คณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กรุงเทพมหานครค่ะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการออกหน่วยครั้งสุดท้ายของปีได้ทาง Facebook Fanpage gulfspark.th ที่ขึ้นทางด้านหน้าจอนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่คือข่าวความเคลื่อนไหวที่ทางรายการนำมาฝากกันเป็นประจำนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการชมรายการของเราย้อนหลังค่ะสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube พลังงานวันนี้ที่ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของนาแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ